สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่ องค์นี้จะเป็นเนื้อว่านเถาวัลย์หลงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปี 15 เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทานนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะเป็นคลื่นนะครับ จะฟูจะแห้งนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อว่านเถาวัลย์หลงนะครับ สายแร่ทองคำนี่ขึ้นโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ องค์นี้สภาพเก็บอีกองค์หนึ่งนะครับ สภาพไม่ได้ใช้เลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ใบหูทั้งสองข้างนี้จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมนะครับ องค์นี้ยังพอมีหน้ามีตานะครับ คมสันชัดเจนนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรใต้รักแร้นะครับ ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ตะแคงดูหน้าอกนี่จะเชิดนูนขึ้นนะครับ สังคตินี่จะเป็นแผ่นกระดานคมสันลึกนะครับ ส่วนการวางมือนะครับ ให้มองไปทางด้านขวามือนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ขวามือลักษณะคล้ายๆ จะเป็นก้ามปูเลยนะครับ ส่วนนิ้วชี้นะครับ การดูพิมพ์ปี 15 ขุนแผนผงพรายกุมารนะครับ ให้ดูที่นิ้วชี้นะครับ จะแทงเข้าไปในกล้ามเนื้อนะครับ อ่อนช้อยสวยงามนะครับ สังเกตดีๆนะครับ นิ้วชี้จะแทงเข้ากล้ามเนื้อนะครับ ส่วนพระโมคคัลลาพระสารีบุตรรวมถึงฐานบัวนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ตะแคงดูด้านนี้องค์พระก็จะลึกนะครับ สายแร่ทองคำโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ สังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวจะเป็นผด เป็นเม็ดนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังยัน5นะครับ สายแร่ทองคำนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ สังเกตเห็นเลขยันอักขระยัน5นะครับอ่อนช้อยสวยงามคมสันไม่แข็งกระด้างนะครับรวมถึงตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันนะครับสายแร่ทองคำนี่โรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังนะครับพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะแห้งจะฟูมองดูแล้วเป็นคลื่นนะครับ ด้านข้าง สายแร่ทองคำนี่ยังเต็มอยู่เลยนะครับด้านข้างนะครับองค์พระนี่ก็จะลึกมากเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับสังกตินี่จะขึ้นเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับเราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับเป็นคลื่นนะครับจะฟูจะแห้งมองดูแลนวลตานะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่านเถาวัลย์หลงนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับเพิ่งจะมี ผู้ติดตามประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับต้องกราบขอบพระคุณผู้ติดตามทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ เกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับสายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เกตเห็นนิ้วชี้นะครับ จะแทงเข้าไปในกล้ามเนื้อเลยนะครับหลักการพิจารณาพระขุนแผนผงพายกุมารปี15นะครับส่วนปี17นิ้วชี้นี่ก็จะเชิดขึ้นนะครับไม่แทงเข้ากล้ามเนื้อนะครับสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับในซอกแขนนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับ พระขุนแผนผงพายกุมาร ปี15นี่ออกมาระบาดมากเลยนะครับมีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามและของเลียนแบบมานะครับออกมาเล่นเยอะเลยนะครับโลกโซเชียล ของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนนะครับระบาดเยอะจริงๆเลยนะครับพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิม มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโทรเข้ามานะครับอยากให้ผม ลงคลิป พระขุนแผนผงพรายกุมารปี 15 อีกรอบนะครับ ผมลงให้ชมแล้วกันแล้วนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ สังเกตเห็นนะครับ เลขยันอักขระด้านหลังยัน5นะครับ จะอ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้างนะครับ สายแร่ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่าน ผมมีเวลารับสายตั้งแต่บ่ายโมงขึ้นไปจนถึง6 โมงเย็นนะครับ หลังจาก6 โมงเย็นไปผมเปิดร้านอาหารนะครับ ผมไม่มีเวลารับสายนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับ จะยู่จะย่นนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่านเถาวัลย์หลงนะครับ ด้านข้างเห็นนะครับ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับ เช่นเดียวกันการอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านนะครับ เห็นเนื้อหานะครับ ด้านหน้า โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน